ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะได้ทำ ไส้กรอก เตรียมของอุปกรณ์การทำไส้กรอกครับผม จัดเตรียมนะครับเนาะจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะได้ทำไส้กรอกไปที่ตลาดนัดนะครับเนาะวันนี้ไปที่ตลาดนัด ก็จะเข้ามาแล้วนะครับเนาะเริ่มจะเข้ามาแล้วหลังจาก แล้งมานานนะครับเนาะหลังจากแล้งมานานก็ ถ่ายกับเพื่อนๆแล้วก็จะทำงานไปด้วยนะครับเนาะจะทำงานไปด้วยวันนี้ยังไม่ได้ไป หาคลิปหาคอนเทนต์อะไรด้วยครับเด้อเพื่อนๆวันนี้ก็ยังสวัสดีครับผม อยู่บ้านอยู่นะครับเนาะทำงานทำงานนะครับเนาะ ก็เตรียมของนะครับเนาะเตรียมของเป็นอุปกรณ์การทำไส้กรอกนะครับเนาะเพื่อนๆนี่ก็ นะครับเด้อวันนี้จะได้ไปที่ตลาดนัดนะครับเนาะวันนี้ก็ ฝนฟ้าก็ยังครึมๆอยู่นะครับเนาะฝนฟ้าก็ยังครึมๆอยู่สำหรับวันนี้ฝนก็ตกทั้งคืนนะครับเนาะแต่ว่าตกปล่อยๆไม่ไม่ค่อยอยู่ที่ตลาดนัดนะครับเนาะ ไปที่ตลาดนัด ก็ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะได้ทำ ไส้กรอกไม่แน่ไม่นอนนะครับเนาะบางทีก็ อาจจะตกช่วงบ่ายๆนะครับเนาะอาจจะตกช่วงบ่ายๆอีกเพราะว่า ฝนก็เริ่มเปื้อน เตรียมของเพื่อจะทำไส้กรอก ก็ จะได้ออกตลาดนัดนะครับเนาะอันนี้ก็คือยังไม่สำเร็จรูปนะครับเนาะยังหนักเท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับฝน ในวันนี้นะครับเนาะ สำหรับฝนในค่ำคืนนี้เนาะ แต่ วันนี้ก็ไม่สวัสดีครับผม เป็นอาชีพหลักนะครับเนาะอาชีพหลักที่เราต้อง ทำต้อง ไปนะครับเนาะต้องทำต้องไปเพราะว่าต้องไป หาอยู่หากินเนาะก็ยังไม่ได้ออกบ้านนะครับเนาะยังไม่ได้ออกบ้านก็ยังทำงานอยู่เนาะเพราะว่านี่ก็คือเป็นงานอาชีพหลักนะครับเนาะเพื่อนๆเป็นงานอาชีพหลักเรา จัดเตรียมนะครับเนาะจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะได้ทำไส้กรอกไปที่ตลาดนัดนะครับเนาะวันนี้ไปที่ตลาดนัด ก็เริ่มทำก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านก็ยังไม่ได้ออกบ้านนะครับเนาะยังไม่ได้ออกบ้านก็ยังทำงานอยู่เนาะเพราะว่านี่ก็คือเป็นงานอาชีพหลักนะครับเนาะเพื่อนๆเป็นงานอาชีพหลักเรา ตกมา ชุ่มฉ่ำนะครับเนาะหลังจากอากาศร้อนออกเริ่มทำก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านบดนะครับเนาะมีหมูบดด้วยครับเด้อเพื่อนๆก็จะได้ อ้าวมานานนะครับเนาะอากาศก็ เย็นสดชื่นอยู่นะครับเนาะชุ่มฉ่ำ วันนี้ก็มาเตรียมของนะครับเนาะเตรียมของเพื่อจะทำไส้กรอกครับเพื่อนทุกอ้าวมานานนะครับเนาะอากาศก็ เย็นสดชื่นอยู่นะครับเนาะชุ่มฉ่ำ วันนี้ก็มาเตรียมของนะครับเนาะเตรียมของเพื่อจะทำไส้กรอกครับเพื่อนที่ตลาดนัดนะครับเด้อเพื่อนๆนี่ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะเตรียมอุปกรณ์ไว้ก็คือ จะมีข้าวนะครับเนาะจะมีข้าวอยู่สองถาด ข้าวอยู่สองถาดหนักเท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับฝน ในวันนี้นะครับเนาะ สำหรับฝนในค่ำคืนนี้เนาะ แต่ วันนี้ก็ไม่อยู่บ้านอยู่นะครับเนาะทำงานทำงานนะครับเนาะ ก็เตรียมของนะครับเนาะเตรียมของเป็นอุปกรณ์การทำไส้กรอกนะครับเนาะเพื่อนๆนี่ก็ นะครับเด้อวันนี้จะได้ไปที่ตลาดนัดนะครับเนาะวันนี้ก็ ตกมา ชุ่มฉ่ำนะครับเนาะหลังจากอากาศร้อนออกไม่แน่ไม่นอนนะครับเนาะบางทีก็ อาจจะตกช่วงบ่ายๆนะครับเนาะอาจจะตกช่วงบ่ายๆอีกเพราะว่า ฝนก็เริ่มยัง ยัง ที่เตรียมอุปกรณ์ไว้เฉยๆนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะ เริ่มนะครับเนาะเดี๋ยวจะเริ่มนะครับเด้อที่แวะมาให้กำลังใจหรือว่ามา คอมเมนต์นะครับเนาะมาดูคลิปวิดีโอให้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายกับเพื่อนๆแล้วก็จะทำงานไปด้วยนะครับเนาะจะทำงานไปด้วยวันนี้ยังไม่ได้ไป หาคลิปหาคอนเทนต์อะไรด้วยครับเด้อเพื่อนๆวันนี้ก็ยังก็ เตรียมของอุปกรณ์การทำไส้กรอกครับผม ก็ยังไม่ได้ออกบ้านนะครับเนาะยังไม่ได้ออกบ้านก็ยังทำงานอยู่เนาะเพราะว่านี่ก็คือเป็นงานอาชีพหลักนะครับเนาะเพื่อนๆเป็นงานอาชีพหลักเราอยู่ที่ตลาดนัดนะครับเนาะ ไปที่ตลาดนัด ก็ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะได้ทำ ไส้กรอก ตกมา ชุ่มฉ่ำนะครับเนาะหลังจากอากาศร้อนออก ตกมา ชุ่มฉ่ำนะครับเนาะหลังจากอากาศร้อนออกอยู่บ้านอยู่นะครับเนาะทำงานทำงานนะครับเนาะ ก็เตรียมของนะครับเนาะเตรียมของเป็นอุปกรณ์การทำไส้กรอกนะครับเนาะเพื่อนๆนี่ก็ต้อง ไปทำมาหากินนะครับเนาะไปทำมาหากิน ก็จะได้ทำ ไส้กรอกนะครับเนาะวันนี้ก็จะได้ทำไส้กรอกไปนะครับเนาะในชีวิตประจำวัน แต่ละวันนะครับเนาะในชีวิตประจำวันของแต่ละวันก็ต้องไป หาอยู่หากินนะครับเนาะไป ทำมาค้าขายก็ เตรียมของอุปกรณ์การทำไส้กรอกครับผม นะครับเนาะแล้วก็จะมี วุ้นเส้นนะครับเนาะเพื่อนๆจะมีวุ้นเส้นนะครับเนาะ มีวุ้นเส้นแล้วก็จะมี มีหมู สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับผม ชาวเรียวชาว ครีเอเตอร์ชาว เฟซบุ๊ก ทุกคนทุกท่านครับผม นะครับเด้อที่แวะมาให้กำลังใจหรือว่ามา คอมเมนต์นะครับเนาะมาดูคลิปวิดีโอให้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อที่แวะมาให้กำลังใจหรือว่ามา คอมเมนต์นะครับเนาะมาดูคลิปวิดีโอให้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หนักเท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับฝน ในวันนี้นะครับเนาะ สำหรับฝนในค่ำคืนนี้เนาะ แต่ วันนี้ก็ไม่นะครับเด้อที่แวะมาให้กำลังใจหรือว่ามา คอมเมนต์นะครับเนาะมาดูคลิปวิดีโอให้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หนักเท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับฝน ในวันนี้นะครับเนาะ สำหรับฝนในค่ำคืนนี้เนาะ แต่ วันนี้ก็ไม่ เตรียมของอุปกรณ์การทำไส้กรอกครับผม เริ่มทำก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ฝนฟ้าก็ยังครึมๆอยู่นะครับเนาะฝนฟ้าก็ยังครึมๆอยู่สำหรับวันนี้ฝนก็ตกทั้งคืนนะครับเนาะแต่ว่าตกปล่อยๆไม่ไม่ค่อยอ้าวมานานนะครับเนาะอากาศก็ เย็นสดชื่นอยู่นะครับเนาะชุ่มฉ่ำ วันนี้ก็มาเตรียมของนะครับเนาะเตรียมของเพื่อจะทำไส้กรอกครับเพื่อนบอกนะครับเด้อวันนี้จะได้ไปที่ตลาดนัดนะครับเนาะวันนี้ก็ ไม่แน่ไม่นอนนะครับเนาะบางทีก็ อาจจะตกช่วงบ่ายๆนะครับเนาะอาจจะตกช่วงบ่ายๆอีกเพราะว่า ฝนก็เริ่ม เป็นอาชีพหลักนะครับเนาะอาชีพหลักที่เราต้อง ทำต้อง ไปนะครับเนาะต้องทำต้องไปเพราะว่าต้องไป หาอยู่หากินเนาะอย่าง อย่าง ที่เตรียมอุปกรณ์ไว้เฉยๆนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะ เริ่มนะครับเนาะเดี๋ยวจะเริ่มสวัสดีครับผม ยัง ยัง ที่เตรียมอุปกรณ์ไว้เฉยๆนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะ เริ่มนะครับเนาะเดี๋ยวจะเริ่มนะครับเด้อที่แวะมาให้กำลังใจหรือว่ามา คอมเมนต์นะครับเนาะมาดูคลิปวิดีโอให้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ที่ตลาดนัดนะครับเด้อเพื่อนๆนี่ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะเตรียมอุปกรณ์ไว้ก็คือ จะมีข้าวนะครับเนาะจะมีข้าวอยู่สองถาด ข้าวอยู่สองถาด ฝนฟ้าก็ยังครึมๆอยู่นะครับเนาะฝนฟ้าก็ยังครึมๆอยู่สำหรับวันนี้ฝนก็ตกทั้งคืนนะครับเนาะแต่ว่าตกปล่อยๆไม่ไม่ค่อยก็ยังไม่ได้ออกบ้านนะครับเนาะยังไม่ได้ออกบ้านก็ยังทำงานอยู่เนาะเพราะว่านี่ก็คือเป็นงานอาชีพหลักนะครับเนาะเพื่อนๆเป็นงานอาชีพหลักเราก็ถ่ายกับเพื่อนๆแล้วก็จะทำงานไปด้วยนะครับเนาะจะทำงานไปด้วยวันนี้ยังไม่ได้ไป หาคลิปหาคอนเทนต์อะไรเด้อครับเด้อเพื่อนๆวันนี้ก็ยัง ตกมา ชุ่มฉ่ำนะครับเนาะหลังจากอากาศร้อนออกนะครับเด้อวันนี้จะได้ไปที่ตลาดนัดเนาะครับเนาะวันนี้ก็ ก็ เตรียมของอุปกรณ์การทำไส้กรอกครับผม นะครับเนาะในชีวิตประจำวัน แต่ละวันนะครับเนาะในชีวิตประจำวันของแต่ละวันก็ต้องไป หาอยู่หากินนะครับเนาะไป ทำมาค้าขายขายกับเพื่อนๆแล้วก็จะทำงานไปด้วยนะครับเนาะจะทำงานไปด้วยวันนี้ยังไม่ได้ไป หาคลิปหาคอนเทนต์อะไรเด้อครับเด้อเพื่อนๆวันนี้ก็ยังเพื่อน เตรียมของเพื่อจะทำไส้กรอก ก็ จะได้ออกตลาดนัดนะครับเนาะอันนี้ก็คือยังไม่สำเร็จรูปนะครับเนาะยังถ่ายกับเพื่อนๆแล้วก็จะทำงานไปด้วยนะครับเนาะจะทำงานไปด้วยวันนี้ยังไม่ได้ไป หาคลิปหาคอนเทนต์อะไรเด้อครับเด้อเพื่อนๆวันนี้ก็ยังจะเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะเริ่มจะเข้ามาแล้วหลังจาก แล้งมานานเนาะครับเนาะหลังจากแล้งมานานก็